สวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ขอเสียงวัยรุ่นหน่อยแล้ว
โอ้ตายแล้ว ยอดเยี่ยม
วัยรุ่นทั้งร้านเลยนะฮะสวัสดีครับ สวัสดีครับผมเกกิติโชคบุญนะครับ ตายแล้วการต้อนรับอบอุ่นมาก
สวัสดีครับศักดิ์สิทธิ์แท่งทองครับผม
นะฮะ
วันนี้เราสองคนทำหน้าที่พิธีกรนะครับ
ครับผม
นะฮะขอบคุณมากรู้สึกอบอุ่นนะ
เราอยู่ในคอนเสิร์ตอะไรครับป๋า
คอนเสิร์ตเอ่อคอนเสิร์ตคอนเสิร์ต
นี่ เขาบอกว่าเพื่อนกันสำคัญเสมอ
อ๋อชื่อคอนเสิร์ตใช่ไหม
นี่คือชื่อคอนเสิร์ตนี่รู้ไหมเนี่ย
กูนี่ เกือบตั้งชื่อให้ใหม่ อ๋อมีชื่อด้วยเหรอ
มีชื่อมีชื่อที่คอนเสิร์ตเพื่อนกันสำคัญเสมอนะฮะแน่นอนนะฮะเป็นการรวมตัวของเพื่อนพี่น้องศิลปินนะครับที่มาเพราะว่าเราจะมาแบบรายได้ทั้งหมดเนี่ยจะไปช่วยเหลือพี่จอยทีสเกิร์ตนะครับ
เอ๊ ฮะ ก็จริงๆแล้วทุกคนนี่แหละซื้อบัตรมาแล้ว
ใช่แล้วทุกคนก็มาช่วยกันขอเสียงปรบมือให้กับความใจบุญของทุกคนด้วยครับ
นะครับ ตบมือดังๆให้กับตัวเองนะครับขอบคุณคนใจบุญใจดีทุกคนเลยนะครับ
ชาติหน้าเดี๋ยวไปเกิดเป็นเทวดานางฟ้ากันทุกคน
นะฮะ สำคัญที่สุดนอกจากนะครับนะเรื่องของการซื้อบัตรมาเข้าชมแล้วมามอบให้แล้วเนี่ยเป็นเรื่องของกำลังใจ
ครับ ครับ
ที่ทุกคนไม่ลืมกันนะครับยังคงรักกันอยู่แม้ว่าวันเวลาจะผ่านมา
อ่า
สามสิบปีแล้วนะที่เรารู้จักทีสเกิร์ต ยาวนานมากนะทุกคน
คอนเสิร์ตเนี้ยมันสนุกตรงไหนรู้ไหม
ใครยังมีเทปคาสเซ็ตอยู่ไหม
ป๋า มีเออใครใครมีเทปคาสเซ็ตทีสเกิร์ตอยู่บ้างฮะ
วันนี้ใครเอาเทปคาสเซ็ตทีสเกิร์ตมาบ้าง
เนี่ย
มีรางวัลพิเศษจะมอบให้
เออ เขาบอกว่าเก็บไว้บ้านครับตอนนี้แช่อยู่ในช่อง freeze กลัวมันยาน
อ้าวเป็นยังไง
เฮ้ยโอ้โหแผ่นเสียงมาเลย
เอ๊ะ โต๊ะนี้เดี๋ยวกินฟรี
ใครจ่าย
<laughs> นี่ครับจำกันได้ไหมฮะ
เออ
นี่ทีสเกิร์ตครับทุกคน
นะฮะ นะใครที่แบบโตมากับคีตาก็น่าจะทันรู้จักกันหมดทุกคนแน่นอนนี่ไงพี่จอยพี่อะไร พี่กิ๊ฟ
มีพี่กิฟต์มีพี่จอยแล้วก็นะ
ใช่ ที่มา
สามคนทีสเกิร์ต
เลย ครับผม
นะครับโด่งดังมากแต่จำเพลงไม่ได้นะ
แล้ววันนี้บอกเลยว่าใครที่โตมากับคีตาก็ศิลปินคีตาแทบว่าจะมาทั้งค่ายกันเลยทีเดียว
วันนี้นะครับเพื่อนๆนะครับศิลปินที่อยู่ในค่ายของคีตาวันนี้มาร่วมรวมไปถึงนะครับเพื่อนๆที่อยู่ที่รุ่นเดียวกัน
พี่น้องศิลปินอีกเยอะแยะ เยอะแยะก่อนหน้านี้สามท่านที่มาร้องก่อนเนี่ยจริงๆแล้วสคริปต์ท่านต้องร้องหลังเราแต่ว่าเขาขอบอกว่าขอได้ไหมเพราะว่าทิ้งไว้นานเดี๋ยวง่วง
ใช่
<laughs> กลัวต้องหลับก่อน
สามทุ่มต้องกลับบ้านไปนอนแล้วอาบน้ำนอน
ศิลปินกลุ่มต่อไปครับป๋าครับ
ครับผมนะเป็นเพื่อนรัก
อ่า
ของ เอ่อแหมจะเรียกเจ้าสาวไม่ใช่เจ้าสาว
พี่ พี่จอยพี่จอย
ของเจ้าของงาน
อ่า
คุณจอยทีสเกิร์ตนะครับนะมาด้วยกันวันนี้หกท่าน
อ่าซึ่งโชว์เนี้ยทุกคนเครียดมากเพราะผมเห็นเขาซ้อมเนื้อเพลงท่องเนื้อเพลงกันอยู่เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเขาจะลืมเนื้อเพลงเขาหรือเปล่า
เป็นการโชว์ที่ตั้งแต่รู้จักกันมาไม่เคยขึ้นพร้อมกันเลย
อ่า
นะครับวันนี้นะฮะคนแรกนะครับคุณมา
ครับ
น้องมาน้องกิฟต์นะครับน้องยุ้ยน้องจอยศิริลักษณ์แล้วก็วานเนสซ่ารวมไปถึงคุณเกดด้วย
อ่า เออ อ้าวขอเสียงปรบมือกับแกศิรินเพื่อนพี่จอยเลยจ้า เอาแล้วเอาแล้ว
วานเนสซ่า ดัสมา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราก็มีเพลงมาฝากเยอะแยะมากมายเลยนะคะก็คิดซะว่าเป็นงานอบอุ่นนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อยู่กันสบายๆกันสนุกไปด้วยกันค่ะ
ใครร้องเพลงไหนได้ก็ช่วยพวกเราร้องด้วยนะคะ เพราะว่าพวกเราจะลืมเนื้อกันหมดแล้ว ไม่ได้ร้องเพลงกันมานาน ก็เพลงแรกก็เป็นเพลงที่แบบเพื่อนๆทุกคนอยากจะร้องให้จอยนะคะ
แล้วก็สำหรับเกดนารากรนะคะ ก็คือหนึ่งในเพื่อนๆในกลุ่มที่เป็นเพื่อนรักกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้เห็นว่าเกดภารกิจติดภารกิจแต่ว่าเดี๋ยวกำลังตามมานะคะ
ใช่ค่ะ
มสวอยู่ทางด้านนั้นใช่ไหมจ๊ะ
เพลง